คราวนี้แกก็จะได้รู้ว่าการปลูกของพิเศษมันเป็นตัว
โอเฮโยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ในเกม Minecraft อีกเช่นเคย Minecraft แบบภาค 15.0 นะครับ แบบนี้นะไม่เล่นแบบอื่นนะครับ โหตอนนี้ผมก็ใช้ skin นี้อยู่นะครับ ผมรู้สึกว่าเท่มากนะครับ ครึ่งน้ำครึ่งไฟนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมกันนะครับ ชารารัตชาชารารัต ถ้ามันเข้าได้นะครับ เออ ใช่ ถ้ามันเข้าได้ ว่าแหละ เราต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ต้องเอาชื่อไม่ซ้ำใครนะครับ ชื่อเหรอ จุ๊บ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  จุ๊บ นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟกันนะ ต้องตั้งชื่อแบบไม่ซ้ำใคร เข้าได้นะครับ แบบนี้เข้าได้นะครับ
คุณดารุณีคะ
นี่นะครับ มันก็จะมีคนเยอะแยะนะครับ
คุณเตชินนอนหลับไปแล้วค่ะ
มีคนเยอะแยะมากนะครับ ก็
ต้องการอะไรไหมคะ
มาเล่นได้นะครับ เดี๋ยว ทางไปอยู่ทางไหน เดินไปผิดทางอีกแล้วกู
โทรบอกการให้เตรียมของไว้ให้ด้วย ค่ะ
นี่นะครับ วิธีเล่นนะครับ ก็ กดเข้าไปที่ป้ายสีเขียวนะครับ แต่มันไม่มีให้กูกดว่า ใกล้ก็ไม่ได้นะครับ เอ้ย มันไม่มีเซิร์ฟให้เล่นนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย